ก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับสู่ เกมนี้คือรถนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอัดเกมนี้คือรถกันนะครับ ส่วนนี่ครับ มันมีระบบขัดข้องนิดนึงนะครับ ขัดข้องนะครับ ก็ส่วน part 2นี่ มันติดระผมไปกดผิดนะ ผมไปลบ part 2นะครับ แต่ว่านี่ครับ เนี่ยครับ part 3เนี่ย part 3เนี่ยมันจะได้รถคันนี้มาแล้วใช่ไหมครับ แต่ว่าผมไปกดลบ part 2เฉยเลยนะครับ เพราะว่ามันมีอยู่2คลิป ผม น่าจะไม่รู้นะครับว่า มันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าที่รู้ ว่าผมไปกดลบ part 2แต่ว่า part 3นี่จะออกมาก่อน part 2นะครับ เพราะว่า part 2นี่ เราได้ทดลองรถคันนี้ไปแล้วใช่ไหมครับ ผมผิดเองนะครับ ซึ่งมันเป็นอย่างนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งนี่ครับเราไม่ต้องมาเครียดอะไรมากมายนะครับ เราจะมาทดลองรถคันนี้กัน ก็คือรถคันนี้มันสามารถ เล่นกับตรงนี้ได้ครับ เพราะว่าตรงนี้นี่ มันเป็น ด่าน ที่รถคันนั้นสามารถแล่นได้นะครับ อาจจะ มีบางที่ขึ้นไม่สุด แต่ว่าก็ไปเลย ส่วนนี้ผมจะไม่อัปเกรดอะไรเลยนะครับ ตังค์น้อยมาก ไป ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ยังไม่ได้อัปเกรด ยังไม่ได้อัปเกรดแล้วขอโทษด้วยนะครับ อันนี้รู้เลยนะครับว่ามันติดถนนแน่นอน แต่ว่า ไม่รู้ได้ว่ามันขึ้นได้หรือเปล่า พอเล่นเกมนี้ต้องใช้สมาธินะครับ ที่ลาดสูงเนี่ย บางที่อาจจะขึ้นไม่ได้ก็ได้นะครับ นี่มันด่านอะไรนะ ผมลืมอ่าน นะครับมันเป็นบางที่ที่ขึ้นไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เราแล่นรถไปทางนี้แล้วไป นั่นแหละ โอ๊ยขึ้นได้แล้วเว้ย มาแล้วครับขึ้นได้แล้วนะครับ โอ้พระเจ้า น้ำมันจะชนะ ไม่น่าเลยกู ก็พูดคำหยาบต้องขอโทษด้วยนะครับ เรียบร้อย น้ำมันหมดทันทีทันใด ด่านมันก็ชื่ออะไรอะเอ็กคินอะไรก็ไม่รู้ วันนี้นะครับผม ทดลองด่านนี้แต่ว่ารถคันนี้มันไม่ผ่าน แทรกเตอร์ดีกว่า เดี๋ยวทดลองรถคันนี้ดีกว่านะครับ มา ดูนะครับ คือการเบรกแบบสุดยอดที่สุดอยู่แล้ว นะครับดูนะครับ กดโอ้ ดูนะครับ เนี่ยครับมันจะเบรกแล้วหัวทิ่มเลยนะกดตรงนี้แล้วก็มากดตรงนี้ เดี๋ยวผมลองแล่นรถไวๆนะครับ ดูนะครับไปแล้ว มันจะหมดให้เลยนะครับ อยู่ที่ความเนินสูงนะครับ เนี่ยครับ อ้าวโอ้ยไม่นะ โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยเป็นอะไรสิ่งที่มหัศจรรย์สุดๆ โอ้ยคันนี้ไม่รอดโอ้ยครับไม่คว่ำโอ้ยจะตัดภาพไปแล้วครับหงายเลยครับ ยาวครับ ไปเลย เดี๋ยวดูลองมหัศจรรย์อีกรอบหนึ่งครับ มาครับ มา ไม่มหัศจรรย์ได้ไง เรียกได้ว่าเอาความสุขเลยนะครับ ไปแล้ว เร็วสูงสุดนะ ดูนะครับ โอ้ my god โอ้ my god แรงกว่าแรงกว่า โอ้ย เรียกได้ว่ารถคันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูนะครับดูกันนะครับ แล่นรถไปเรื่อยๆนะครับมหัศจรรย์จริงๆ ปั๊บโอ้โหไม่ได้ครับ เอาใหม่ครับ นอนตายคาที่เลย ปุ้ง ไปเลยนะครับ โอ้ยมันติดตรงนี้ตลอดเลย เราต้องไปตรงอื่นใช่ไหมถูกแล้วต้องไปตรงอื่น เขาไล่เราไปตรงอื่นเราก็ต้องไปโอ้ย โอ้ยไม่ได้ตรงนี้ตลอดโอ้โหได้มาเลย 2,500 ครับ เรียบร้อยนอนตายกับรถเลย รถแม่งตายคนก็ตาย ตอนนี้ เราจะไปถึงไหมเนี่ย โอเคนะครับเราได้เล่นดูแล้วเป็นขวัญตา ฝีมือระดับโลก ก็โอเคนะครับวันนี้ครับ ก็มีเรื่องผิดพลาดมากมายนะครับก็ติดตามชม part 3ได้เลยครับ เพราะว่า part 3มีจะมาก่อน part 2เพราะว่าผมได้รถตำรวจมาแล้ว ก็เรียกได้ว่าผม อาจจะหยุดคลิปเลยนะครับเพราะว่ามีเรื่องผิดพลาดนะครับ ก็ไม่หยุดหรอกครับจะพยายามอัดให้ท่านผู้ชมได้ชมครับ ยากแค่ไหนก็ต้องอัด ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ